คำที่หนึ่ง ถอดความหมาย คำที่สอง โปรแกรม คำที่สาม แก่นสาร คำที่สี่ ปกคลุม คำที่ห้า ดวงจันทร์ คำที่หก ขยายความ คำที่เจ็ด ผู้สูงอายุ คำที่แปด สาธารณสุข คำที่เก้า ราบคาบ คำที่สิบ สมุนไพร